สวัสดีชาว Reels ทุกคนครับ มีปัญหาแบบนี้ไหมเล่น Reels มาตั้งนาน แต่ทำไมมันไม่โอเค มันไม่ work มันไม่ปัง มันไม่ดัง มันไม่เป็นลูกรักของ reelsfacebook สักทีหนึ่งหลายคนท้อแท้บอกว่าไม่ไหวแล้วนะครับเอาเรามาลองดูกันก่อนว่าเราได้ทำอะไรที่มันผิดพลาดไปหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นบอกไว้ก่อนว่า reelsfacebook เนี่ยเขาจะไม่ชอบคลิปวิดีโอที่มีภาพสไลด์ภาพนิ่งๆ แล้วเอามาสไลด์มาเคลื่อนไหวแบบคือมันเป็นภาพนิ่งแหละ แต่ว่าทำให้มันเคลื่อนไหวแล้วก็ไปประกอบเพลงสไลด์ไปสไลด์มาสไลด์ไปสไลด์มาอย่างนี้คือพี่ Reels เขาไม่ค่อยปลื้มนะจ๊ะ หรือว่าในคลิปวิดีโอเนี่ยนะครับเรามีภาพโป๊ภาพเปลือยภาพวาบหวิวอะไรแบบเนี้ยพี่ Reels เขาก็ไม่ค่อยปลื้มแล้วก็ไม่ค่อยดันนะ ถึงแม้ว่าเราจะชอบดูก็จริงอยู่นะครับ แล้วก็ในคลิปวิดีโอเนี่ยเรามีเนื้อหาที่มันเป็นคำพูดคำหยาบคายนะครับใช้ถ้อยคำรุนแรงหรือว่ามีการบูลลี่คนอื่นหรือไม่ อันนี้อย่าไปหาทำเพราะว่า reelsfacebook ไม่ปลื้มนะครับ แล้วก็ในคลิปวิดีโอเนี่ยเรามีข้อประเด็นถกเถียงทางสังคมมากไปหรือเปล่านะครับ ถ้ามันมีมากไปเป็นประเด็นข้อขัดแย้ง อันนี้เขาก็ไม่ปลื้มเช่นเดียวกันนะครับ ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือว่าตัว Reels เอง Facebook เนี่ยหรือว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนๆนะเขาก็จะไม่ชอบนะครับประเภทไปละเมิดลิขสิทธิ์ละเมิดลิขสิทธิ์ยังไง ก็ไปเอาคลิปวิดีโอคนอื่น ไปดูดของคนอื่นมา หรือว่าไปเอาเพลงที่เขาไม่ยินยอมดนตรีต่างๆ นานาอะไรแล้วแต่เนาะที่คำว่าละเมิดลิขสิทธิ์หรือมันผิดลิขสิทธิ์เนี่ยนะครับอย่าไปหาทำครับ เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนนะ มันไม่โอเคแน่นอน ตอนแรกๆบอกเฮ้ยไม่เป็นไรทำได้อยู่แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ระบบ AI เขาไปเช็คเจอ มันก็ไม่โอเคนะครับ และที่สำคัญก็คือว่า 1 อย่าให้มีภาพของความรุนแรงนะฮะในคลิปนะครับภาพรุนแรงภาพที่เกิดอาการแบบหวาดเสียวดูแล้วไม่ปลอดภัยนะครับ หรือว่าแกล้งกันจนแบบโอ้ก่อให้เกิดอันตรายเหล่านี้นะครับ ก็ควรระมัดระวังนะครับ ไปสำรวจดูคลิปตัวเองครับทำคลิป Reels อย่างสร้างสรรค์นะครับทำสม่ำเสมอ เดี๋ยวจะได้เป็นลูกรักของ reelsfacebook แล้วรายได้ก็จะเข้ามาเองนะจ๊ะ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย